ยังไงคุณแม่
ให้แม่ชะม้อยกอด
โอ้ก่อนอย่างนี้เหรอครับ
ไป ไม่ได้กอดอย่างนี้ ไม่ได้กอดแบบนี้เขาต้องกอดแบบนี้
ฮะ
หยุดตรงนี้ที่เธอ
อ๋อกอดจังสี่บ่
สำนั่นละ
ไม่ยังคุณพ่อสิกอดน้ำตี
คุณพ่อ ว่าถือเป็นบ่
ครับครับ
ไปจังไหนเห็นถือ
กอดจังไหน
ครับผม
โอ้ สรุป มีแต่กระเทยเท่านั้นเหรอครับ
เดี๋ยวนะครับพ่อสิมาถามพี่เวียเป็นภาษาอีสานครับพี่เวียครับเมื่อนี้กิจกรรมเป็นกิจกรรมเฮ็ดไปนี่นะครับเพื่อจุดประสงค์อันใดครับผม
ครับผม ครับ
เป็นภาษาอีสานด้วย
ครับผมเที่ยแรกเนี่ยก็มี รุ่นน้องผมที่เป็น biker คือกันครับ
ครับ
เขาเนี่ยสีมีกิจกรรมก็คือไปแจกของกับเด็กน้อย
ครับ
ตามโรงเรียนที่แบบ อยู่ห่างไกลน้ำประมาณแบบบ่ไกลก็ตอนแรก
ครับ
ก็เบิ่งไว้แล้วครับผมผู้ผามาเนาะแม่นบ่ครับครับผม
ผู้ประมาณครับ โรงเรียนบ้าน
ก็เลย
ยังกับคุณแม่ม้อย
มานี่ครับเปิดหมวกห้องเพลงเปิดหมวกกาหานั่นแหละครับ
ครับ
ให้ทุกคนได้ร่วม
ครับ
เฮ็ดบุญกันครับ
ครับผมเอาผู้ได้เสียบุญนะครับผมมีน้องๆนะครับถือกลองเห็ดบุญอยู่นะครับสามารถเอานะครับหยิบขึ้นมาเลยครับผมใครที่อยากจะทำบุญร่วมกับพี่เวีย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ
ยกหยิบเงินขึ้นมาเลยนะครับจะมี
ครับผม
อ้าวใครอยากให้กับมือพี่เวียยกมือขึ้น
น้องๆ เอามีไหมมีไหม
คนละ20 บาท
มา
มาเลยค่ะเอากล่องมาเลย
เอากล่องมาจากกล่องนะครับผมผู้ที่อยากให้กับมือพี่เวีย
เอากล่องมากล่องหนึ่ง เอาน้องโบน้องโบอยู่ไหนน้องโบ
ครับ
น้องโบอยู่
ครับผม
ผม
ไหนครับลูกน้องโบอยู่ไหนเอาเชิญน้องโบมาตรงนี้เลยลูก
ครับ
อันนี้ปรบมือให้ มิสแกรนด์ขอนแก่นของเราค่ะ
ขอบคุณ
สวดๆนะครับ
นี่ใครอยากให้กับมือพี่เวียเชิญเชิญค่ะ
พี่ ไปก่อนครับ
เอาพี่เวีย
พี่เวียก่อน
พี่ไปก่อน
500
สวดๆพี่น้องครับ
พี่เวีย 500 บาท
สวดก่อนครับผม
นะคะ
หาเราจะได้บ้างดีๆได้พูดเหรอ
ครับ
ครับเป็นเงินอีกหนึ่งส่วนนะครับที่พี่เบียร์แล้วก็เราร่วมกันทำบุญนะครับให้น้องๆทางอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นมีอีกบ้างครับผู้ได้เสียหายครับมือพี่เบียร์ครับผมเอาขึ้นมาเลยครับน้องบัวไปข้างหน้าเลย
ครับ ครับผม ข้างในลูกข้างใน
เชิญค่ะเชิญค่ะใครจะยื่นให้กับ